ข้อความจากเมตยา 20 ฉันคือเมตยา ฉันคือความจริงแท้ที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฉันจึงเป็นการดำเนินไป โดยไม่มีการเริ่มต้น ฉันจึงเป็นการดำเนินไป โดยไม่มีการสิ้นสุด ไม่มีสิ่งใดจะสามารถเปรียบเทียบกับความเป็นฉันได้ เพราะฉันไม่เหมือนกับอะไรที่เธอรู้จัก อาจจะมีบ้างที่ใกล้เคียงกับความเป็นฉัน สิ่งนั้นเธอเรียกว่า พื้นที่ว่างในอวกาศอันมืดมิด เพราะสิ่งนี้ดำรงอยู่โดยไม่มีการเริ่มต้น เพราะสิ่งนี้ดำรงอยู่โดยไม่มีการดับสูญ เพราะมันไม่มีอะไรให้ดับสูญ แต่ฉันก็ยังไม่เหมือนกับพื้นที่ว่างในอวกาศอันมืดมิด ตรง